รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัมรินทร์ทีวี
ตรงแถวหน้าบ้านเราจะปลูกเป็นดอกไม้สีแดงแล้วกันเนาะงั้นตัวบ้านเนี่ยพี่โตนะขอเป็นสีดำได้ไหมครับมันจะได้เท่แล้วก็เหมาะกับพี่โตนะครับ
ค่ะ หนูว่ามันไม่คุมโทนนะคะ
อืม
ควรจะเป็นสีขาวหรือสีเทาดีกว่าค่ะ
โอเคได้เลยครับแต่ว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพักโปรเจกต์ของเราก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยมารอแล้วนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
จ๊อบคิดส์ พิชิตฝันรายการที่จะพาน้องๆไปรู้ไปเห็นไปทดลองเป็น
อาชีพในฝันค่ะ
และสัปดาห์นี้ครับอยู่กับพี่โตนตายแล้วก็น้องข้าวหอมนั่นเองครับสัปดาห์นี้นะครับพี่โตนขอเอาใจสำหรับน้องๆที่ชอบวาดชอบเขียนชอบดีไซน์ออกแบบตกแต่งบ้านเพราะว่าอาชีพในฝันที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักนั่นก็คือ
สถาปนิกค่ะ
ข้าวหอมรู้ไหมล่ะครับว่าอาชีพสถาปนิกเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรกันบ้างครับ
ก็ต้องวาดรูปเก่งๆค่ะ
งั้นแสดงว่าน้องข้าวหอมของเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชอบวาดรูปแล้วก็วาดรูปเก่งมากเลยใช่ไหมล่ะครับ
ก็วาดได้นิดหน่อยค่ะ
งั้นเรามาดูผลงานของน้องข้าวหอมกันดีกว่านะครับนี่เลยครับคือผลงานการวาดของน้องข้าวหอมนั่นเองครับโอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับมีทั้งออกแบบ character มีทั้งแบบดีไซน์ต่างๆงั้นเอางี้ครับน้องข้าวหอมครับวันนี้นะครับพี่โตนะครับจะพาน้องข้าวหอมเนี่ยไปทำความรู้จักกับพี่บุ๊กซึ่งพี่บุ๊กนะครับเขาเป็นสถาปนิกแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการออกแบบบ้านเนี่ยเยอะแยะมากมายข้าวหอมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
ตอนที่พี่โตนบอกว่าข้าวหอมจะได้ไปเจอสถาปนิกตัวจริงนะคะหนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่ามีคำถามมากมายอยากจะถามเวลาไป search Google หรือค้นหาข้อมูลในที่ต่างๆก็ได้ข้อมูลนะคะแต่ก็ยังไม่เพียงพอค่ะแล้วก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากค่ะ
และตอนนี้นะครับพี่โตนก็พาน้องๆรวมถึงน้องข้าวหอมเนี่ยมาเจอกับพี่บุ๊คของเราครับซึ่งเป็นสถาปนิกมืออาชีพและก็ยังเป็นสุดยอดติวเตอร์อีกด้วยล่ะครับสวัสดีครับพี่บุ๊คครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บุ๊คครับนี่เลยครับน้องข้าวหอมเขามีความฝันครับพี่อยากจะเป็นสถาปนิกมืออาชีพแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาถามถึงความเข้าใจของน้องก่อนดีกว่าว่าอาชีพสถาปนิกในความเข้าใจของข้าวหอมเนี่ยคืออะไรบอกเพื่อนๆทางบ้านแล้วก็บอกพี่บุ๊คหน่อยดีกว่าครับ
ก็คือคนที่ออกแบบบ้านเป็นแบบโครงสร้างบ้านนะคะ แล้วก็
อือฮึ
ก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีก
หนูก็ไม่รู้
แล้วก็ไม่รู้นี่ครับคือความเข้าใจของน้อง
<laughs> ก็คือรู้อยู่สองอย่างว่าเราจะต้องออกแบบบ้านแล้วก็ต้องสร้างบ้านถูกไหมจริงๆข้าวหอมเข้าใจถูกละส่วนหนึ่งแต่มันจะมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับพี่โตนก็คือ
ครับ ครับ ครับ
มันเราจะต้องมาดูเรื่องเกี่ยวกับว่ามันจะสร้างจริงได้ไหม
อืม
มีงบประมาณที่จำกัดเราจะต้องทำมันให้เกิดขึ้นจริงได้
ครับ
อันเนี้ยคือตัวที่ยากของสถาปัตย์
แล้วทำไมข้าวหอมถึงอยากเป็นสถาปนิกครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆคุณพ่อแนะนำให้เป็นค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ชอบวาดรูปเลยค่ะก็
ครับผม
หนูไปสิงคโปร์หนูก็จะเห็นสถาปัตยกรรมสวยๆ หนูก็เลยอยากเป็นสถาปนิกค่ะ
โอ้โหแล้วคุณพ่อบอกว่าไงบ้าง
อืมโอเค
คุณพ่อเป็นวิศวกรค่ะ คุณพ่อบอกว่าสถาปนิกได้ดีกว่า
อืม
<laughs> ได้ดีกว่านี่ได้อะไรดีกว่า
โอเค
ได้เงินค่ะ
โอ
ได้เงินเย้อะกว่าโอ้โห
โอ้อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าวิศวะเงินไม่ดี
งั้นพี่โตนขออนุญาตเคลียร์ก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่โตนเชื่อว่าจะต้องมีน้องๆหลายๆคนทางบ้านเนี่ยสับสนทั้งวิศวกรสถาปนิก interior ต่างๆสรุปแล้วเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
เวลาเรามีบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งสมมุติข้าวหอมกับพี่เราออกแบบบ้านกัน เราก็จะมีเรื่อง หน้าตาบ้านจะเป็นยังไงโครงสร้างบ้านอันเนี้ยวิศวกรจะต้องมาช่วยแหละว่าเฮ้ยมันจะสร้างแบบนี้ได้มันต้องใช้เสาแบบไหนพอหลังจากวิศวกรเขาคำนวณมาให้เสร็จเนี่ยสถาปนิกเขาก็จะมาดูแลภาพรวมเรื่องความสวยงามแล้วก็การใช้งานนะหลังจากบ้านเสร็จแล้วทีเนี้ยมัณฑนากรหรือ
ครับ อืม
interior คนสุดท้ายเขาจะมาตกแต่งเช่นมาเลือกโต๊ะยังไงให้สวย
ครับ
มาเลือกแจกันมาเลือกโซฟาให้เข้ากับบ้านอันเนี้ยสามคนก็จะทำงานด้วยกันลักษณะประมาณนี้
หนูมีคำถามค่ะ ถ้าหนูอยากเป็นสถาปนิกหนูสามารถตกแต่งภายในบ้านได้หรือเปล่าคะ
อ๋อทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นบ้าน
อืม ครับ
สถาปนิกทำได้ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมอย่างนี้คนที่เป็น interior เขามีอะไรให้ทำนะถ้าเกิดว่าสมมติข้าวหอมไปเดินห้างเนี่ยพื้นที่มันใหญ่มากถูกไหมอันนั้นอ่ะเราต้องให้พี่ interior เขาช่วยละเพราะมาพื้นที่มันใหญ่แต่ถ้าเป็นบ้านสบายมากถ้าเราเป็นสถาปนิก
ครับ
ดีเลยค่ะ หนูจะไม่ต้องจ้างให้พี่ชายหนูมาตกแต่งภายในบ้านค่ะ
อ้าวงั้นแสดงว่าพี่ชายของข้าวหอมก็อยากจะเป็น
interior ค่ะ
Interior Design ใช่ไหมครับโอ้โหงั้นคราวนี้นะครับคุณพ่อเป็นวิศวกร
อ่า ใช่
ข้าวหอมเป็นสถาปนิกแล้วพี่ชาย
แล้วก็มีเป็น interior อีก
เป็น Interior Design อีกโอ้โหครบหมดงั้นเปิดเป็นออฟฟิศเลยไหมครับ
ครบเลย
ก็ดีนะคะ
เอาดีแน่นอน
<laughs> งั้นเอางี้ดีกว่าครับนี่เลยคือผลงานของน้องข้าวหอมครับ
อืมครับ
พี่บุ๊กลองดูเลยครับ
ไหนขอลองดูทั้งหมดเลยได้ไหมฮะ
ฝีมือไม่ธรรมดาเลยครับ นี่เลย
เริ่มมาจากอะไรบ้างอ่ะที่ข้าวหอมเริ่มวาดขึ้นมา
อันนี้อันแรก
อ่าอันนี้คือไปดูอะไรมานะครับเลยถึง
คุณครูที่สอนพิเศษเขา
อ่าฮะ
สอนให้วาดอย่างนี้ค่ะตอนแรกเขาจะวาดโครงมาให้แล้วให้หนูลงสีเองค่ะ
อืมโอเคคือตอนนี้เราจินตนาการเรื่องสีที่มาใช้เองเลย
อืม ครับ
อ๋ออันนี้ตอนทำตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
6-7 ขวบเองค่ะ
อุ้ยถือว่าเก่งมากครับพี่โตนเลือกใช้สีได้น่าสนใจถูกไหมว่าเอ้ยต้นไม้มันคือมันไม่ได้มีแค่เขียวเดียวนะมันมีหลายเขียวอันนี้แหละมันคือคุณสมบัติแรกๆและที่สถาปนิกเขามีคือช่างสังเกต
โอ้โฮ ครับ ครับ แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยวาดรูปไม่เก่งความฝันของเขากับการยังจะเป็นสถาปนิกเนี่ยยังจะได้อยู่ไหมครับ
อืม สวยหรือไม่สวยไม่เป็นปัญหานะแต่เราต้องวาดให้คนเขาเข้าใจว่าเอ้ยไอสิ่งที่เราออกแบบมาเนี่ยมันอยู่ในหัวเราเนี่ยมันออกมาบนกระดาษหน้าตามันเป็นยังไงจริงๆแล้วในการทำงานอนาคตเดี๋ยวมันก็จะมีอุปกรณ์มาช่วยละเช่นคอมพิวเตอร์
ครับ งั้นเรามาถามกันดีกว่าว่ากว่าจะมาเป็นพี่บุ๊กที่เป็นสุดยอดสถาปนิกแบบนี้เนี่ยนะครับขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับ
อืมครับก็อ่ะเริ่มแรกเลยเนี่ยตอนนั้นพี่น่าจะอายุเท่าๆข้าวหอมเนี่ยแหละ
ครับ
วาดรูปมาตลอด
คือก็ชอบวาดรูปเหมือนน้องข้าวหอมเลย
นะ ใช่ใช่เป็นคนวาดรูปแต่เราวาดแต่การ์ตูนเพราะสมัยนั้นเราดูแต่การ์ตูนพอเราวาดเข้าไปเยอะๆคนที่บ้านก็เริ่มเห็นแล้วเอ้ยบุ๊กชอบวาดรูปนี่นา
ครับ
อ่ามันมีอาชีพอย่างนี้นะหนึ่งสองสามเขาก็เล่าให้ฟังมีนักวาดภาพมีนักออกแบบผลิตภัณฑ์นักออกแบบแฟชั่นอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
สุดท้ายมันมาอันนึงมาสะดุดที่คำว่าออกแบบบ้าน
อืม
เราก็เริ่มสนใจ
งั้นอย่างนี้เราอยากจะรู้ไหมล่ะว่ากว่าจะมาเป็นแบบนี้ต้องเรียนอะไรบ้าง
อยากรู้ค่ะ
สงสัยไหมและคิดว่าสถาปนิกเขาต้องเรียนอะไรบ้างอะ
ส่ง ก็พวกวิทยาศาสตร์ศิลปะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะ
อื
คุณพ่อบอกหนูมาแบบนั้นค่ะ
ม ครับผมถูกไหมครับพี่ครับ
ก็ถูกครับคือมันจะมีเมื่อกี้ตอนท้ายข้าวหอมบอกว่าคณิตศาสตร์เนาะ
ครับ
เด็กๆหลายคนเลยเขาจะแบบว่าเอ๊ะเราชอบวาดรูปเราชอบสถาปัตย์แต่เราได้ยินว่ามันต้องเก่งวิชาคำนวณด้วยนะก็ถามว่าต้องเก่งเลยไหมคือมันจำเป็นต้องมีนะแต่ว่าเราจะไม่ได้คำนวณ
ครับ
เท่ากับวิศวะคุณพ่อของข้าวหอมนะ สุดท้ายความยากก็คือเราจะทำยังไงให้ มันไม่เกินงบประมาณอันนี้คือเรื่องที่เดี๋ยววันหน้าข้าวหอมจะต้องเจอแล้วก็คือเฮ้ยลูกค้าสวยถูกใจมากเลยแต่ว่า
ครับ
มูลค่าการก่อสร้างมันไม่ไหวอันนี้มันก็ไม่ได้
ครับ ตอนนี้ละครับเราก็เคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยครับเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับกับการเป็นอาชีพสถาปนิกนั่นเองตอนนี้ถึงเวลาท้าทายแล้วล่ะครับข้าวหอมครับเรียนรู้กันไปเสร็จเรียบร้อยถึงเวลาที่เราจะต้องมอบภารกิจให้กับน้องข้าวหอมแล้วล่ะครับพี่บุ๊คครับ
อืมโอเคภารกิจวันนี้นะครับข้าวหอมเคยได้ยินคำว่า renovate ไหม
เคยค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไรค่ะ
Renovate เนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนการ ปรับปรุงนำมาใช้ใหม่อย่างสมมุติพี่มีห้องเก่าๆห้องหนึ่งมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรพี่ก็จะเปลี่ยนโฉมมันนะแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นห้องใหม่วันนี้พี่ตนเป็นลูกค้าของเรา
ครับ ครับ
งั้นเราต้องดูแลพี่ตนให้ดีที่สุด
ครับผมแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขาเคี่ยวมากเลยนะครับข้าวหอมครับถ้าไม่พอใจเนี่ยนะครับขออนุญาตนะครับพี่บุ๊คครับภารกิจในครั้งนี้นี่อาจจะไม่ผ่านนะครับข้าวหอมถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบกับภารกิจสุดแสนท้าทายของน้องข้าวหอมกันเลยครับ
ครับ
โอ้ ตอนนี้ครับถึงเวลาที่น้องข้าวหอมของเรานะครับจะต้องเจอกับภารกิจสุดแสนท้าทายกับการเนรมิตห้องนี้ครับให้กลายเป็นห้องนอนในฝันของพี่โตนถ้าพร้อมแล้วเราก็ เริ่มเลยครับ
พี่ตนคะพี่ตนต้องการให้ห้องนี้ออกมาเป็นแบบไหนเหรอ
<coughs> คุณข้าวหอมครับตอนนี้ผมไม่ใช่พี่โตนของคุณข้าวหอมแล้วผมเป็นลูกค้าของคุณข้าวหอมและที่สำคัญนะครับว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยเขี้ยวมากๆด้วยแล้วนี่คุณไม่มีอะไรมาจดเหรอนี่ผมจะบีฟแล้วนะ ผมอยากจะได้สะท้อนถึงความเท่ของผมครับ มีความเป็น loft ปูนเปลือยดูมีความเป็น high fashion อยู่ในตัวของผู้ชายคนนี้ มินิมอลได้ไหมครับ
ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่ใช่ไหมครับ พื้นเนี่ยขอเป็นแบบหินอ่อน ห้องนี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำเป็นห้องนอนนะครับมีชั้นวางมีที่เก็บ ผมสะสมคอลเลกชันเป็นนาฬิกาผมอยากจะได้โต๊ะแบบโชว์นาฬิกาของผมนะครับผมลืมบอกไปผมชอบไปทะเลด้วยครับ โอเคผมบีบคุณเสร็จเรียบร้อยคุณมีอะไรจะถามผมไหมเพราะผมจะรอดูทีเดียวคือผลงานเลยนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
คุณไม่มีคำถามแน่นะครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องมาทำหน้าตาน่าสงสารผมฝากด้วยแล้วกันนะครับคุณบุ๊คครับ
ได้ครับยินดีเลยครับ
ที่นี่ต้องสวยนะผมบอกไว้ก่อน มารายการ จ๊อบคิดส์ พิชิตฝันทั้งทีน้องข้าวหอมของเราก็ต้องได้ลงมือฝึกฝนทักษะการเป็นสถาปนิกมืออาชีพกันแบบจริงจังเลยละครับแต่น่าเสียดายที่วันนี้รายการของเราเวลาหมดลงแล้วคงต้องติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้วันนี้พี่โตนและรายการ จ๊อบคิดส์ พิชิตฝันต้องลาน้องๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
จดให้พี่หน่อย2เมตร60กระดาษนี้จะช่วยให้เรารู้แล้วว่าเตียงที่เราวาดลงไปเนี่ยใหญ่ไปไหมสำหรับห้องนี้นะตอนนี้พี่วาดเตียง queen size ลงมาเดี๋ยวเราจะลงสีไม้คุณโตก็จะได้นึกภาพออกว่าหน้าตาเราเป็นยังไง
อัมรินทร์ทีวี